Yeah.
สวัสดีค่ะ <coughs> มาพ้อกันกับแม่ต้อยอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยก็สิพามาอัปเดตคือเก่าเนาะค่ะ อัปเดตคือเก่า เมื่อคืนนี้พายุถล่มพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากจะพากย์ พายุถล่มบ้านพักเมื่อคืน จักแม่นหยังเป็นหยัง สะซ้ายยายหยัง ลมมาปลิวว่อน ตื่นเช้าขึ้นมาต้องเตรียมตัวเก็บของอย่าว่าเด้อค่ะ เพราะว่ามันสะซ้ายกระจัดกระจาย พายุถล่มเมื่อคืนนี้ เบิ่งน้ำมันไหล น้ำหงน้ำมันนี่เซาะลงหมด สะซ้ายยายหยังอยู่พี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวดราม่าเด้อค่ะ เพราะว่าพายุพัด ตอนนี้แม่ต้อยก็สิมาพาพี่น้องมาสำรวจ <coughs> พายุถล่มเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ลมแฮงคักแฮงแน่ แฮงจนว่าอยู่บ่ได้ น้ำหงเป็นน้ำไหลลงมานี่ ตรงนี้กะบ่ได้มีความเสียหายปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าของเฮาก็เพิ่งจะเอาลง ย่างมาอัปเดตเบิ่งข้างทางพี้เนาะค่ะ โอ้ น้ำมันโตนลงนี่พี่น้อง มันไหลมาแล้วมันโตนลงนี่เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็จะได้ขุดง่ายไปอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้พามาย่างเบิ่งหลังจากที่ว่าพายุเซาถล่มแล้ว จะมีความเสียหายอิหยังบ่ ตรงนี้เฮากลับมาย่างเบิ่งแนวนี้อีกเนาะค่ะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ถึงว่าสิพายุแฮงปานใดกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ตอนนี้มื้อวานนี้ช่างเพิ่นก็ได้ โอ้ ช่างเพิ่นก็ได้เทปูนอีก ช่วงที่สองเนาะค่ะ เทปูนช่วงที่สอง ขึ้นเป็นชั้นที่สอง ช่วงสอง ของที่มื้อวานที่แม่ต้อยอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ แน่นหนาถาวรดีพี่น้อง เพิ่นเทคานแบบหนาพร้อม เทคานแบบหนาแล้วก็ผูกเหล็กใส่กลาง บ่คือแบบที่ว่าเฮาเฮ็ดมาตั้งแต่ทางหน้าพุ้นเนาะค่ะ เพราะว่าทางหน้าพุ้นเพิ่นจะใช้แผ่นมาวางวางวางแล้วมันก็บ่แน่นหนาถาวรคือเฮาเทเอา ต้นกล้วยในน้ำ ต้นกล้วยหักบ่ พายุถล่ม นี่เนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นหม่องที่ว่าช่างเพิ่นเพิ่งจะเท มื้อนี้ล่ะเพิ่นก็สิแกะออก แกะสามช่องนี่ออกเนาะค่ะ แกะสามช่องนี่ออก เพิ่นก็จะไปเทช่องพุ้นต่อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็สิเป็น 10 ช่องพอดีค่ะ มื้อนี้ได้เต็ม 10 ช่องแล้ว กำแพง ถือว่าช่างเพิ่นก็เฮ็ดรวดเร็วดีอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดใช้มือเฮ็ด โม่เพิ่นก็โม่มือ แต่ว่าก็จะมีเฉอะแฉะแหน่จักหน่อย ลมแฮงคักหลาย แต่ว่าก็บ่มีอิหยังเสียหายปานใดเนาะค่ะ เป็นแนวกำแพง แนวกำแพง โอ้ย นี่ก็ยังเป็นสีครึมๆอยู่ มื้อนี้ก็อาจจะตก มื้อคืนนี่ก็ตกอยู่เมิดคืน เพราะว่าตกมาช่วงหัวแลงแล้ว ช่วงดึกๆก็ยังตกมาอีกอยู่ แฮงย้านมันลมมา มื้อคืนนี่ลมคักลมแน่ พายุแรงเนาะค่ะพี่น้อง พายุแรง พายุพัดถล่ม พายุแรง เทิงลมเทิงฝน กะเสียหายไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่เนาะค่ะ ฟังเบิ่งข่าวมื้อเช้านี้ เมื่อคืนนี้ทีมงานการแสดงที่ว่าเป็นทีมงานไปแสดง คณะหมอลำคณะหยังกะได้ยกเลิกไปหลายหม่องหลายบ่อน เนื่องจากว่าพายุเข้าเนาะค่ะ เนื่องจากว่าพายุเข้า บ่ได้ทำการแสดงกันหลายหม่องหลายบ่อน นี่ก็เป็นฟ้าที่ครึมๆอยู่ ก็บ่แน่คือกันละมื้อนี้ บ่แน่คือกันว่าอาจจะตกลงมาอีกเนาะค่ะ อาจจะตกลงมาอีก แต่ว่าก็ดีไปจั่งหนึ่ง มันซุ่ม มันซุ่มมันเย็น ฝนตกลงมาแล้วอากาศมันก็จะบ่ร้อน การทำงานของช่างก็จะดีขึ้นไปอีกจักหน่อย <coughs> ช่างเพิ่นใส่โม่มือเอาเนาะค่ะ ทางพุ้นก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์ โครงการบ้านน็อกดาวน์ ขึ้นมาอีกสามหลังกะ เพิ่นว่างเพิ่นก็พยายามมาเฮ็ดสร้างก็ได้ โครงการบ้านน็อกดาวน์ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ มืดครึ้มคือเก่า เป็นตาฝนตกอีกอยู่มื้อนี้ ถ้าฝนตกมาอีกก็สิเย็นดีอยู่ พาย่างเลาะตอนยามมื้อเช้าเนาะค่ะ สายๆมาแม่ต้อยก็ไปทำงาน บ่มีเวลามาย่างเลาะ ทางพุ้นเพิ่นกะว่างจากทางนี้เพิ่นก็ไปก่อทางพุ้นอีก ช่างก็ได้ พาพี่น้องย่างเลาะอยู่ตามบริเวณอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์เฮานี่ล่ะค่ะ ถ้าตกยามมื้อเว็นก็บ่เป็นจั่งใดดอก ก็สิดีอยู่ ถ้าตกยามมื้อแลงแล้ว โอ้ย บ่มีหม่องอยู่หม่องเซา มันลมหลาย มันบ่มีหม่องไป มันบ่เห็นหุ่ง พายุลมแฮงคักหลายมื้อคืนนี่ก็ดี บริเวณพายุพัด เก้าอี้เอ่ย ฝนพายุพัดมาเมื่อคืนนี้ เอาไว้เทิงเถียงนี่ล่ะ นะคะ เป็นบริเวณ สำรวจ ลงสำรวจพื้นที่ หลังจากที่พายุเข้า พาพ่อแม่พี่น้องสำรวจพื้นที่ ดินเลาะแถวนี้ก็แน่นดีอยู่เป็นบางช่วงทางในเนาะค่ะ แต่ว่าทางนอกก็สิหล่มแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นปลายทาง พุ้นน่ะเก้าอี้ข้อย เอ้ย เอาขึ้นไว้นำนี่ซะก่อน บริเวณสระว่ายน้ำ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำแหน่เด้อค่ะ คลิปพาเลาะเบิ่งพายุถล่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้จะมีความเสียหายอิหยังแหน่บ่เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่มีอิหยังเสียหายค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้บัดนี้ แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ ไว้พ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ